วัดทรงธรรมวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท พระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารแห่งนี้ พระอุโบสถหลังแรก เดิมทีเป็นเครื่องไม้ฝากระดาน ต่อมาในสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงให้รื้อและสร้างใหม่ เป็นแบบก่ออิฐถือปูน มุงกระเบื้องเกล็ด เสาพระอุโบสถเป็นเสากลมคู่จำนวน 56 ต้น แต่ก็สร้างไม่แล้วเสร็จ ต่อมาในรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระประหลัดแทน ฐานานุกรมของ พระอุดมญาณ เจ้าอาวาสสมัยนั้น ได้เรี่ยไรเงินจาก สัปปบุรุษ ทั้งหลาย เพื่อปฏิสังขรณ์ ในปีพ.ศ. 2432 ถึงปีพ.ศ. 2444 ใช้เวลายาวนานถึง 12 ปี น่าจะเป็นการบูรณะครั้งใหญ่ ที่หน้าบันพระอุโบสถ เป็นลายปูนปั้น รูปช้างเอราวัณ เทินพานสูงมีฝาครอบ และเหนือขึ้นไป เป็นพระมหาพิชัยมงกุฎ มีฉัตรสองข้าง ข้างละ7 ชั้น ขนาบด้วย ราชสีห์ คชสีห์ พระอุโบสถหลังนี้ ใช้สำหรับทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ของเหล่าข้าราชการ ในนครเขื่อนขันธ์ ครั้นต่อมาเมื่อพ.ศ. 2550 พระครูวิจิตรวิหารการ เจ้าอาวาส ได้ดำเนินการบูรณะขึ้นใหม่ ดังที่เห็นในปัจจุบัน พระวิหารตั้งอยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถ หันหน้าไปทางทิศเหนือ พระยาดำรงราชพลขันธ์ จุ้ยคชเสนี เจ้าเมืองสมัยนั้น ได้สร้างขึ้นใหม่ เป็นแบบก่ออิฐถือปูน และได้จัดสร้างพระพุทธบาทจำลองไว้อีกด้วย และต่อมาในปีพ.ศ. 2500 ได้ใช้วิหารหลังนี้เป็นห้องสมุดของวัดทรงธรรม พระมหารามันเจดีย์ ฐานเจดีย์เป็นแบบสี่เหลี่ยม ทรงรามัน สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยหม่อมเกสร แต่ก็ไม่แล้วเสร็จ สร้างได้เพียงครึ่งองค์ ต่อมารัชกาลที่ 4 ทรงสร้างให้แล้วเสร็จ ในสมัยของพระประหลัดแทน และในสมัยของพระธรรมวิสาทะ ได้ฉาบปูน เทปูนบนฐานเจดีย์ทั้งสี่ทิศ พร้อมบรรจุพระเครื่อง 25 ศตวรรษ ไว้ในครั้งนี้ด้วย ส่วนพระรามันเจดีย์สร้างในสมัยรัชกาลที่ 2 ปัจจุบันเจดีย์องค์นี้ตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนอำนวยวิทย์ จึงจะเห็นได้ว่าวัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้ เป็นวัดที่มีความสำคัญ สมควรได้มาเยี่ยมชม และกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้เพียงสักครั้งหนึ่งในชีวิต ก็สุขกายสุขใจแล้ว
เจริญพรคณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพพระราชพัฒนสุนทรซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้ ก็อยากจะเชิญชวนคณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มาร่วมกันมาไหว้พระมหาธาตุรามันเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของวัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้ เพราะว่าพระมหาธาตุรามันเจดีย์แห่งนี้ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนคอระฆัง ถ้ามีโอกาสได้กลับมาไหว้มาขอพร ก็ถือว่าเป็นมงคลในชีวิต นั้นก็ขอเรียนเชิญคณะญาติโยมทุกท่านได้มาร่วมกันมาไหว้พระ แล้วก็มาขอสิ่งที่เป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิต การขอสิ่งที่เป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตโดยด้านการกระทำ มีสติให้รอบรู้ ให้รู้เท่าทันในความรู้สึกของเราว่าสิ่งไหนคือความดีสิ่งไหนความชั่วเราอยู่กันแบบไม่ต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกันเราอยู่กันแบบเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่กันได้เพราะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็อยากจะเรียนเชิญญาติโยมทุกท่าน ได้มาร่วมไหว้พระของทางวัดทรงธรรมครับขอเจริญพรญาติโยม